ยกตัวอย่างภาพยนตร์ที่ใช้การวาดภาพแบบการ์ตูนให้ ข้างหลังอะ มานี่มานี่อีกทีนึงลูกมานี่อีกทีนึงเฮ้ยครูทำไมจำไม่ได้อีกทีนึงอีกทีนึงพูดชัด
เออชัดๆชัดๆดัง
ชื่อธิติพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับ
ๆพง เออโอเคโอเคไปนั่งนั่งนั่งจำนะเนี่ยต้องจำนะลูกนะ
ครับ
พงพงอันนี้พง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมตัวดำจังวะ
ฉันเป็นโรคประจำตัวเว้ยอาร์ต
โรคอะไร
ไม่ปวดหัวก็เป็นไข้แต่โรคประจำใจไม่ห่วงใยก็คิดถึงครับผม
เออโอ้ย ปิดเทอมไปไหนมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เมาเลย
พนมมือทำความเคารพไหว้อาจารย์
สวัสดีครับครู
สวัสดีสวัสดีนักเรียนก่อนอื่นคุณครูต้องขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเปิดภาคเรียนใหม่ของเรานะคะสามเดือนที่ผ่านมาใครคิดถึงครูบ้างยกมือ
ครับ
<laughs> ตรงข้ามกับครูเลยครูคิดถึงนักเรียนทุกคนเอาล่ะก่อนจะเริ่มเรียนนะคะก็จะมีเพื่อนใหม่ย้ายจากโรงเรียนอื่นมาเรียนโรงเรียนเราอ่ะมาคนนี้ก่อนเลยจำนะลูกนะจำนะลูกนะ
เออ
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สมพลครับ ชื่อเล่นชื่อพลครับ
เพื่อนชื่อ
พล
โอเคพลนั่งลูกเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่จำให้ดีๆนะลูกนะเริ่มเรียนนะ
เริ่มเรียนแล้วครับครู
ครับครู
เปิดหน้ายี่สิบสามค่ะการวาดภาพเหมือนคืออะไรอ่า เออ เออ มาอีกทีนึงมาอีกทีนึงชื่ออะไรนะครูลืมอ่ะเออเออเออ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมพลครับ ชื่อเล่นชื่อพลครับ
มันติดปากครูอยู่อะพล
พลครับพล
โอเคโอเคโอเคนั่งเลยค่ะเพื่อนชื่อ
พล
เอออ่ะ วาดภาพเหมือนคือ
ต้องให้เหมือนกับของจริงครับผม
เหมือนกี่มุม
สี่มุมครับผม
มุมไหนบ้างคะ
มีมุมซ้ายมุมขวามุมล่างและมุมบน
ปรบมือค่ะ ถ้าวาดเหมือนเฉพาะหน้าเรียกว่าภาพเหมือนไหม
ก็เรียกว่าภาพเหมือนหน้า
เนี่ยเธอดิ ปิดเทอมไป
อาจารย์สวัสดีครับ
มาช้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนใหม่แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อธิติพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อพงศ์
พงคนนั้นชื่อพล
พล
คนนี้ชื่อพงโอเคนั่งที่เลยลูกอ่า
พง
นักเรียนต้องจำเพื่อนให้ดีๆนะคะ
ครับ
การวาดภาพแบบการ์ตูนก็มีเขาเรียกว่าอะไรคะ
แอนิเมชันครับ
ปรบมือค่ะ
โอ้
ยกตัวอย่างภาพยนตร์ที่ใช้การวาดภาพแบบการ์ตูนให้ ข้างหลังอะ มานี่มานี่อีกทีนึงลูกมานี่อีกทีนึงเฮ้ยครูทำไมจำไม่ได้อีกทีนึงอีกทีนึงพูดชัดๆ
เออชัดๆชัดๆดัง
ชื่อธิติพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับ
พงเออโอเคโอเคไปนั่งนั่งนั่งจำนะเนี่ยต้องจำนะลูกนะ
ครับ
พงพงอันนี้พงเดี๋ยวให้ตอบทีละคนห้ามซ้ำเรื่องกันนะลูกนะ
ครับ
เอ่อ คนแรกที่มารายงานตัวเอ๊ะ อ่ามามาลูกมามา มามาอีกดังๆลูกดังๆชัดๆสิดังๆชัดๆ
อาจารย์ครับ ผมชื่อ สมพลครับ ชื่อเล่นชื่อพลครับ
เออคน คนคนตอบเลยเรื่องหนึ่ง
ทองแดงครับ
เออปรบมือค่ะ ได้แล้วหนึ่งเรื่องคนต่อไปคือ หลังสุดอะมาอีกทีนึง
พูดดังๆนะพูดดังๆนะ
ดังๆลูกดังๆเออ
ผมชื่อทิติพงศ์ครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับ
พงตอบหนึ่งเรื่องค่ะ
พงศ์ครับ ยักษ์ครับ
เออปรบมือค่ะ
โอ้โห
เชิญเชิญได้สองเรื่องแล้วเรื่องต่อไปเออ
ไอ้แต๋วครูเรียกแล้วนะ
เออ ไม่ใช่นี่นี่นี่คนเนี้ย
หนูนุ่นค่ะ
เออนุ่น หลังนุ่นอะ
โอ้ยแกยาวแล้ววันเนี้ย
เออนึกชื่อออกหมด
ว่าชื่ออะไรเนี่ย
มีป้ายไหมหาหาป้ายมาเขียน
ชั่วโมงแล้วเออ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า